ผู้มีบุญทุกคน
ทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าความมีน้ำใจ ตามโบราณกล่าวไว้น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ คุณสุราลักษณ์ เป็นผู้ที่ถือว่ามีอัธยาศัยไมตรียิ่งนัก สุรางลักษณ์ชัยศรีโชติ มีคุณพ่อชื่อคุณพ่อ กำพลคุณแม่มะลิ ชัยศรีวิบูลย์ มีพ่อที่ วางผังชีวิตให้ลูกดีที่สุด ซื้อที่ผืนยาว สร้างห้องให้ลูก ตึกแถวให้ลูกคนละคูหาคูหาคูหา ลูก 7-8 คนก็อยู่คนละคูหาคูหาคูหา และมีความรักความผูกพันและความกตัญญูกตเวทีเป็นล้นพ้น ความฉลาดของพ่อแม่ ซื้อที่ทางต่างๆแล้วก็ให้ลูกไว้ดูแล เป็นที่มาของ ความรักความผูกพัน สิ่งหนึ่งก็คือให้ความรู้ ทุกคนให้เรียนมหาวิทยาลัยทุกคน ประสบผลสำเร็จในชีวิตทุกคน และได้มีโอกาสสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าภาพเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำปานะทุกชนิด กาแฟ โกโก้ โอวัลตินทุกอย่าง สำหรับผู้ที่มา ไม่ว่าจะเป็นงาน เวียนเทียนที่วัดไตรมิตรวิทยาราม งานต้อนรับพระเถรานุเถระที่เดินทางมา เกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์นพเคราะห์ และสมณศักดิ์ดังกล่าว สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าไม่มีศรัทธา ทำไม่ได้ ต้องขออนุโมทนาขอบคุณยิ่งนัก ในความมีศรัทธายิ่งใหญ่ ช่วยเหลืองานการพระศาสนาเสมอ น้ำบ่อ น้ำคลอง หิวก็อาศัยน้ำบ่อน้ำคลอง แต่มีน้ำชนิดหนึ่งเรียกน้ำใจ สู้น้ำใจน้ำใจที่ทุ่มเท น้ำใจที่ห่วงใย น้ำอัธยาศัยใจจริงสู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ กล่าวขวัญกันอย่างเสมอเสมอ อย่าให้ลองน้ำใจเขานะ อย่าให้ไร้น้ำใจกับใครนะ น้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจนะ น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย การมีมิตรจิตมิตรใจเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าเกิดมีแล้วต้องมีอย่างสม่ำเสมอ สำคัญที่สุดเราให้น้ำใจเขาก่อน เอื้ออาทรกับเขาก่อน ให้เห็นว่าเรานับถือศรัทธาจริงใจ มันก็จะได้มาซึ่งน้ำใจยิ่งใหญ่นั้น ขอบุญกุศล ของครอบครัวชัยศรีวิบูลย์ชัยศรีโชติ ซึ่งตั้งใจทำด้วยดีดังกล่าว จงสำเร็จเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุ อิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด